สวัสดีครับ สมาชิกสูตรหวยบนดินทุกท่านนะครับ มาพบกับท่านสมาชิกท่านผู้ชมกันในคลิปนี้ ผมก็มีหวยลาวนะครับ งวดประจำวันที่ 16 พฤศจิกายน 2563 ลงคลิปให้กับท่านสมาชิกท่านผู้ชมที่กำลังหาข้อมูลแนวทางหวยลาวนะครับ ในงวดประจำวันที่ 16 จะได้มีข้อมูลประกอบการตัดสินใจซื้อสลากหวยลาวนะครับ คำเตือนครับ คลิปวิดีโอนี้สรุปเลขเด่นหลักพันหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยหวยลาว จับคู่เด่นชุด 4 ตัว 3 ตัว 2 ตัวบนล่างเพื่อเป็นแนวทางการซื้อสลากหวยลาวเท่านั้น โปรดใช้สติพิจารณญาณในการรับชมนะครับ ขอบคุณครับ มาสรุปผลการออกสลากหวยลาวในงวดประจำวันที่ 12 พฤศจิกายน 2563 กันก่อนนะครับ ผลการออกรางวัลเลขท้าย 4 ตัวนะครับ ออก 6559 ครับ ส่วนเลขท้าย 3 ตัวบนคือ 559 ครับ เลขท้าย 2 ตัวบนคือ 59 เลขท้าย 2 ตัวล่างคือ 65 ครับ 65 คือเลขท้าย 2 ตัวล่างครับ สรุปเลขเด่นชุดฟันธงที่ผมได้ฟันธงให้ท่านสมาชิกได้ดูเพื่อเป็นแนวทางในงวดวันที่ 12 นะครับ ในจากการสรุปตัวเลขเด่นนะครับในชุดนะครับ ชุดเลขเด่นนะครับในชุดนี้ครับ 12 ชุดครับ ชุด 16 ชุดนะครับ ที่เข้ามาในที่สรุปเลขเขาไอ้ที่สรุปเลขตัวเด่นนะครับ ในเลขชุดบนนะครับ ในเลขกับ 59 ครับที่เป็นชุดเด่นก็คือ 6365 9395 ครับ ตัวกลับคือ 59 ครับ ส่วนตัว2ตัวล่างก็คือมาเข้า 65 ครับ 65 ที่ชุดฟันธงไว้นะครับ ชุดฟันธง 6695 ครับ แล้วก็ 6665 ครับ 695 และ 665 แล้วครับ ส่วนชุด 2 ตัวบนคือ 95 65 ครับ 2 ตัวล่างเน้นไปชุดเดียวคือ 66 ครับ แต่ผลการออกสลากหวยลาวนะครับ ผลการออกสลากหวยลาวก็เป็นเลขท้าย 2 ตัว ล่างก็คือ 65 ครับ ส่วนเลขท้าย 3 ตัวคือ 559 ครับ เป็นตัวกลับกันนะครับ เป็นตัวกลับที่ได้ลงให้ท่านสมาชิกได้ดูเพื่อเป็นแนวทางครับ ก็แสดงความยินดีดีใจกับสมาชิกที่มีโชคด้วยนะครับ ที่ถูกสลากหวยลาวเลขท้าย 2 ตัว 5995 หรือเลขท้าย 2 ตัว 2 ตัวล่างก็คือ 65 ครับ ก็แสดงความดีใจด้วยนะครับที่มีโชค ถูกสลากหวยลาวนะครับ ก่อนที่จะสรุปเลขเด่นประจำหลักครับ ผมก็จะขอฝาก สมาชิก ได้ดูอีกช่องหนึ่งนะครับขอให้สมาชิกที่กำลังติดตามรับชม สูตรหวยบนดินอีกช่องหนึ่งผมก็มีช่องแนวทางการดูดวงนะครับ ช่องสตาร์ทูเดย์ดวงวันนี้ครับ จะได้วิเคราะห์ดวงแต่ละวันแต่ละวันนะครับ แล้วก็ในแต่ละ ตามลัคนาละเกิดทุกทั้ง12ราศีครับ สมาชิกท่านผู้ชมที่ชอบแนวทางการเช็คดวงดูดวงก็ไปกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามพิมพ์คำว่าสตาร์ทูเดย์ดวงวันนี้ Channel นะครับท่านจะพบกับช่องที่ผมได้อัปโหลดคลิปไปบ้างแล้วนะครับส่วนในช่องนี้ครับผมก็จะมีหวยฮานอยนะครับหวยฮานอย ที่ลงให้กับท่านสมาชิกได้ดูนะครับสำหรับท่านที่ชอบแนวทางหวยฮานอยนะครับก็จะมี หวยฮานอยเป็นเลขประจำวันลงให้กับท่านสมาชิกในทุกๆวันนะครับที่ ไปหวยฮานอยในรอบ 18:30 น.ครับที่ออกโดยประมาณนะครับ 18:30 น.ผมก็จะลงหวยฮานอยนะครับในงวด ล่าสุดที่ผมที่ลงไปในวันนี้นะครับในวันที่ ผมวิเคราะห์ดวง ชะตาในวันที่13นะครับในวันที่13ผมก็ลงไปนะครับลงไปแล้วท่านสมาชิกก็ไปกดติดตามดูได้นะครับในวันที่13ที่หวยฮานอยที่ผมได้ลงไปเป็นเลขเด่นอะไรนะครับก็ไปติดตามได้นะครับสำหรับท่านที่ชอบนะครับท่านที่ไม่ชอบก็ลุ้นหวยลาวนะครับลุ้นหวยลาวหรือ ท่านที่ไม่ชอบหวยลาวก็มาลุ้นสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะครับแต่งวดคลิปนี้ผมก็นำ หวยลาวครับนำหวยลาวตามสูตรเดิมครับสูตรเดิมที่เข้านะครับลงให้ท่านสมาชิกได้ดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับสรุปเลขเด่นประจำหลักนะครับหลักพันหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยครับ หลักพันจากการคำนวณสูตรนะครับงวดล่าสุดหลักพันก็คือ6ครับหลักร้อยคือ5ครับหลักสิบคือ5หลักหน่วยคือ9ครับ ผมนำเลข6มาคำนวณหลักพันหาเลขเด่นประจำหลักพันได้เลขเด่น4ตัวครับมีเลขเด่นที่คำนวณได้คือ2 5 7 0ครับมี2มี5มี7มี0นะครับได้หลักร้อยคือเลข5นะครับคำนวณสูตรได้เลขเด่นประจำหลักร้อยก็คือ1267ครับ1267เป็นเลขเด่นประจำหลักร้อยครับหลัก10ครับนำเลข5หลัก10มาคำนวณได้เลขเด่นประจำหลัก10ก็คือ2378ครับ2378ครับ หลักหน่วยครับเลข9ครับผมได้นำเลข9หลักหน่วยมาคำนวณได้เลข9ได้เลขเด่นประจำหลักหน่วยนะครับก็คือ1469ครับ1469นี่คือเลขเด่นประจำหลักพันหลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วยในงวดวันที่16พฤศจิกายน2563นะครับนี่คือแนวทางนะครับมาดูการ จับคู่นะครับจับคู่ชุด2ตัวบนก่อนครับผมนำหลัก10นะครับหลัก10 4ตัวครับหลัก10 2 3 7 8ครับจับคู่กับหลักหน่วย4ตัวครับ1 4 6 9ครับ1 4 6 9เป็นชุด2ตัวบนดังนี้ครับ2วางหลัก10ครับจับคู่หลักหน่วย4ตัวครับจะได้2 1 2 4 2 6 2 9ครับ3วางหลัก10ครับจับคู่กับหลักหน่วย4ตัวครับจะได้3 1 3 4 3 6 3 9ครับ แล้วก็7วางหลัก10ครับจับคู่กับหลักหน่วย4ตัวครับจะได้7 1 7 4 7 6 7 9ครับ8วางหลัก10จับคู่กับหลักหน่วย4ตัวครับจะได้8 1 8 4 8 6 8 9ครับทั้งหมดในกลุ่มนี้ครับ16ชุดนะครับ16ชุดก็มาลุ้นกันว่า16ชุดจะเดินตามสูตรเดิมอีกหรือไม่ครับ เดินตามสูตรเดิมก็ ผมก็จะมี สรุปเลขเด่นนะครับสรุปเลขเด่นที่ให้ท่านสมาชิกได้ดูเพื่อที่จะหาเลขตัวน้อยชุดที่สุดนะครับจาก16ชุดก็ผมก็สรุปว่าเหลืออยู่ที่4ชุดนะครับใน4ชุดเป็นเลขเด่นครับก็มีเลข31ครับ36 81 86ครับ31 36 81และ86นี่คือเลขเด่นชุดเด่น2ตัวบนหวยลาวนะครับส่วนชุด3ตัว บนนะครับชุด3ตัวบนผมก็ดึงหลักร้อยครับหลักร้อยมีอยู่ด้วยกัน4ตัวครับ1 2 6 7ครับ1 2 6 7ผมดึงหลักร้อยมาอยู่ที่เลข1กับเลข6ครับดึงเลข1และเลข6มาวางหลักร้อยจับคู่กับชุดเด่นนะครับ2ตัวบนครับ4ชุดครับ3 1 3 6 3 8 1และ86ครับจะในชุด3ตัวบนดังนี้นะครับมีชุด3ตัวบนดังนี้ครับ ชุด3ตัวบนครับ1วางหลักร้อยครับจับคู่กับชุดเด่น2ตัวบนครับจะได้1 3 1ครับ1 3 6 1 8 1 1 8 6นะครับแล้วก็6วางหลักร้อยครับจับคู่กับชุดเด่น2ตัวบน4ชุดครับจะได้6 3 1 6 3 6 6 8 1 6 8 6นะครับทั้งหมด8ชุดนะครับในกลุ่มนี้ครับ8ชุดด้วยกันนะครับส่วนชุด4ตัวครับส่วนชุด4ตัว หวยลาวครับชุด4ตัวผมก็ดึงหลักพันครับหลักพันจากการสรุปนะครับ สรุปเลขเด่นมีอยู่4ตัวครับ2570ครับ2570ผมดึงมาที่เลข5ตัวเดียวครับ วางหลักพันคือดึงเลข5มาตัวเดียวครับ วางตำแหน่งหลักพันครับ จะได้ชุด4ตัวดังนี้ครับชุด4ตัวชุดแรกครับ5136ครับ5136 5186นะครับ5186แล้วก็5636 5686ครับ5636 5686 4ชุดนะครับ4ชุดชุด4ตัวบนนะครับชุด4ตัวหวยลาวครับมีอยู่ด้วยกัน4ชุดนะครับส่วนชุด2ตัวล่างครับชุด2ตัวล่างจากการจับคู่เด่นนะครับ ก็มีเลขเด่น2ตัวล่างในนี้ครับมี51ครับ56แล้วก็01 06ครับ51 56 01และ06นี่คือเลขท้าย2ตัวล่างหวยลาวนะครับงวดประจำวันที่16พฤศจิกายน 2563 ครับ ส่วนเลขชุดฟันธงนะครับ ชุดฟันธงที่ผมสรุปไว้ครับจากการจับคู่ สรุปเลขเด่นหลักพันหลักพันหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยจับคู่ชุด2ตัว3ตัวและ4ตัว ผมก็จะมีเลขชุดฟันธงหวยลาวให้ท่านสมาชิกได้ดูเพื่อเป็นแนวทางครับ ฟันธง4ตัวครับ จากทั้งหมดนะครับ4ชุดครับ 5136 5186 5636 5686ครับผมสรุปฟันธงไว้อยู่ที่เน้นชุดเด่นไปที่5136นะครับ5136คือชุดเด่นหวยชุด4ตัวหวยลาวครับส่วนชุดรองครับชุดรองคือ5636นะครับ5636เป็นชุดรองหวยลาวครับส่วนชุด3ตัวบนครับชุด3ตัวบนชุดเด่นก็คือ136ครับ136คือชุด3ตัวบนส่วนชุดรองครับคือ636ครับ636เป็นชุดรองหวยลาวนะครับชุด3ตัวบนครับส่วนชุด2ตัวบนครับชุด2ตัวบนหวยลาวเน้นชุดเด่นไปที่36ครับ36คือชุดเด่นนะครับส่วนชุดรองก็คือไปที่86ครับชุดรองคือ86ความน่าจะเป็นครับระหว่าง36และ86น้ำหนักมาที่36มากกว่า86นะครับส่วนชุด2ตัวล่างครับชุด2ตัวล่างนะครับชุด2ตัวล่างที่ผมสรุปชุดเด่นไว้นะครับจากทั้งหมด4ชุดครับ51 56 01 06ครับสรุปชุดเด่นไว้ดังนี้ครับเด่นนะครับคือเน้นไปที่51ครับเน้นไปที่51ส่วนชุดรองครับเน้นไปที่56ครับ56คือชุดรองนี่คือข้อมูลแนวทางหวยลาวนะครับในงวดประจำวันที่ 16 พฤศจิกายน 2563 ครับที่ผมสรุปเลขเด่นประจำ หลักพันหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยจากการคำนวณสูตรนะครับแล้วก็จับคู่ชุด4ตัว3ตัว2ตัวทั้งบนล่างนะครับให้ท่านสมาชิกท่านผู้ชมได้ดูเพื่อเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจนะครับ โปรดใช้ การพิจารณาในการรับชมก่อนการตัดสินใจซื้อสลากหวยลาวนะครับ ขอบคุณสมาชิกสูตรหวยบนดินทุกคนทุกท่านทุกกำลังใจครับที่เข้ามาติดตามรับชม ชอบแนวทางการคิดการคำนวณสูตรหวยที่ผมได้หาข้อมูลสรุปเลข ชุดหลักพันหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยจับคู่ชุด2ตัว3ตัว4ตัว ให้ท่านสมาชิกได้ดูเพื่อเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจก็ฝากกดติดตามได้เลยครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจในการคิดค้นหาข้อมูลสูตรหวยดีๆเลขเด่นๆลงคลิปให้กับท่านสมาชิกท่านผู้ชมได้ติดตามและชมอีกในคลิปต่อไปเลยครับขอให้สมาชิกทุกท่านทุกคนโชคดีทุกท่านนะครับถูกสลากหวยลาวงวดประจำวันที่16 พฤศจิกายน 2563 เฮงๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านนะครับพบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ